สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันพฤหัสบดีกับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาลทักทายวันออกพรรษาค่ะทักทายวันออกพรรษาทักทายกับแกงอ่อมซี่โครงหมูค่ะใส่ผักรวมค่ะ วันนี้มีวิธีการทำง่ายๆมาฝากด้วยนะคะง่ายๆตามใจฉันค่ะ อืม เอ้ย วันหนึ่ง สดเลยค่ะ เน้นผักเด้อคำแรกเด้อ ผักผักรวม มักหยังกะใส่ บ่มักกะบ่ใส่เนาะ ท่อนตัว อือ <laughs> อืม สิ่งที่ต้องเตรียมค่ะเนื้อสัตว์นะคะวันนี้จะใช้ซี่โครงหมูค่ะ เครื่องแกงอ่อมก็จะมีหลักๆนะคะพริกหอมแดงตะไคร้ค่ะนำไปตำรวมกันแต่ส่วนตัวจะชอบขิงก็เลยจะใส่ขิงไปด้วยค่ะใช้พริกสดพริกแห้งก็ได้นะคะนำไปตำรวมกันค่ะส่วนอันนี้พริกสดเจ๊จะใส่ทั้งลูกเลยคนอีสานเอิญลูกโดดจ้ะคือจะไม่ตำนะ อันนี้คือข้าวสารของข้าวเหนียวแช่น้ำค่ะแช่น้ำนิ่มแล้วเราจะนำไปตำนะคะเรียกข้าวเบื่อซึ่งจะใส่ข้าวคั่วแทนก็ได้ค่ะใส่แป้งข้าวเหนียวก็ได้ตามชอบใส่เพื่อความข้นของน้ำแกงอ่อมนะคะผักใส่ตามชอบค่ะมีหยังก็ใส่ไปมื้อนี้ใส่อันมะระขี้นกค่ะสควอชฟักทองจานบินนะคะอันนี้เอามาให้ดูว่าหน้าตาเขาเป็นแบบนี้ค่ะใส่แกงอ่อมแซ่บกินสดก็ได้ <laughs> ดอกผักกาดต้นหอมผักชีล้อมผักขยงผักอีตูหรือใบแมงลักใบมะกรูดค่ะมีอะไรก็ใส่ไปตามชอบนะคะไม่ซีเรียสค่ะ คั่วเครื่องแกงให้มีกลิ่นหอมนะคะ ขั้นตอนนี้เจ้ยไม่ได้ใส่น้ำมันค่ะ ลูกโดดก็ใส่ลงไปเลยจ้ะพี่น้องพริกที่เป็นลูกๆนะคะก็ใส่ลงไปพร้อมกันได้เลยค่ะ คั่วให้มีกลิ่นหอมนะคะ ได้กลิ่นหอมแล้วนะคะใส่ซี่โครงหมูลงไปค่ะ ปรุงรสไปเลยนะคะผงชูรสค่ะไม่กินก็ไม่ต้องใส่ รสดีค่ะ รสดี น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้าค่ะ หลังจากนี้คั่วต่อจ้า คั่วต่อให้หมูเกือบสุกให้หมูเปลี่ยนเป็นสีซีดๆนะคะ ค่อยจะมาเติมน้ำนะคะ คั่วไปค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากมันจะทำให้แกงอ่อมของเรากลิ่นหอมนะคะ จ้า อุ้ยหอมค่ะพี่น้องตอนนี้ หมูเริ่มซีดแล้วนะคะ อันนี้คือข้าวเบื่อค่ะ เจ้ยจะผสมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ผสมน้ำ คนคนคน เขาจะได้ไม่จับกันเป็นก้อนค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็เติมน้ำเปล่าค่ะ นี่ ตุ๋นต่อประมาณ สี่สิบห้า นาที เพราะว่าเจ้ยชอบให้หมูเปื่อยมากๆนะคะ สี่สิบ สี่สิบห้า นาที ชั่วโมงหนึ่ง สามสิบ นาทีแล้วแต่ค่ะ โอเคนะคะ ซี่โครงหมูเปื่อยแล้วนะคะ ใส่ผักที่สุกยากลงไปค่ะ ก็จะมีมะระขี้นกแล้วก็สควอชนะคะ ฟักทองจานบิน พอผักที่สุกยากสุกแล้วเราค่อยจะตามด้วยผักที่เหลือค่ะ ผักที่เราใส่ไปเริ่มสุกค่ะ ตามด้วยผักที่เหลือค่ะ แกงอ่อมต้องผักเยอะๆนะคะ เน้นกินผักพี่น้อง แกงอ่อมนะ คนคนคนให้ผักสลดหลังจากนี้พร้อมเสิร์ฟค่ะ ผักหลายๆยุบมากเหลือซ้ำนี่พี่น้อง ผักเยอะๆค่ะ เหลือแค่นี้เองค่ะ อ่า พร้อมเสิร์ฟจ้า ปิดไฟได้เลย ค่ะ ฮ้อนๆพร้อมเสิร์ฟจ้าพี่น้อง อายทวนทวนควนห้วยห้วยค่ะ ว้า อือ เป็นตาแซ่บบ่คะ สดเลยค่ะ เน้นผักเด้อคำแรกเด้อ ผักผักรวม มักหยังกะใส่ บ่มักกะบ่ใส่เนาะ ท่อนตัว อือ <laughs> อืม อืม น้ำแกงอ่อม นัวนัว กินกับข้าวเหนียวก็ได้ ข้าวสวยก็เลิศค่ะ ก็มื้อนี้ข้าวเหนียวส่งสิติดมือได้เดี๋ยวนี้ <laughs> มึงเลยนะ ย่านเนี่ยไปต้มข้าวปุ้นมากินแทนอยู่ โอ้ยเนาะ ก็ว่ากันไป อืม อืม ซี่โครงหมูเปื่อยดีดีพี่น้อง อืม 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 เลิศแซ่บ คือจังยุ่งกัดนะผักน่ะ วันนี้ หูยว่าเป็นหยังทำไมข้าวเหนียวถึงติดมือวันนี้ค่ะ ตอนต้ม อันว่าแม่นตอนต้ม ตอนหนึ่งข้าวเหนียว ใช้น้ำเยอะ น้ำมันก็สิฟดใส่อันนี้ อธิบายไปเข้าใจบ่นี้ <laughs> อ่ะ นี่แหละ อืม แต่ว่าแกงอ่อมนี่คือที่สุดเลยฉันชอบแกงอ่อมค่ะ นั่นอาหารอีสานที่มักกิน มักคุณแนว ปนกับมักซุปบักเขือกับมัก อ่อมกับมัก แกงกับมัก มกกับมัก <laughs> แต่ว่าอืม ลาบดิบบ่กินเด้อ เนื้อดิบไม่กินค่ะ ก็เลยจะไม่เห็นลงคลิป กินจุกินหยังสินะบ่บ่กิน พ่อกับแม่เพิ่นบ่พากิน คันหน่อยๆเพิ่นพากินก็กิน อืม งูเพิ่นพากินกินเด้ กบปลาไหล หนูนาอะไรอย่างเงี้ย พ่อกับแม่พากินตั้งแต่เด็ก โตมาก็กินได้ กินค่ะ อืม แต่ว่าอันอะไรดิบๆเขาไม่พากิน พ่อกับแม่บ่พากิน ก็เลยบ่กิน แต่ว่า ก็มีหาลังแนวอยู่ดอกว่าเพิ่นบ่พากิน แง่แม่ก็กินเป็นเอ้อ เป็นทนาย แต่หน่อยๆเพิ่นก็บ่ได้ยัดใส่ปากก็กินเป็นอยู่นะ ซุ่มแน่ไม่ฟ้องซุ่มหยังอืม ว่าอีกก็ถืออีกโอ้เป็นตาหน่าย คุณ นก คลิปใดบ่มีนกอย่างซีมนี่บ่แม่นหรอก อ๋อซ้ำนี่เลย <laughs> คลิปนี้เขาวเหนียวเป็นติดมือจังไดบุโอ๊ย นายได้ปะ อืม อ่ะ ขวด ชอบคลิปแบบนี้ไหมคะ กินนิดเดียวแล้วก็มีวิธีทำด้วย ฝากคอมเมนต์ด้วยนะคะว่าชอบหรือเปล่า